ผมสายชลคนโก้คือเก่าแล้วครับ นะครับ ตอนนี้ผมเข้าภูพานแล้วครับ ที่เขาว่าโค้งงูปิ้งนะครับนี่ ดูด้วยครับพี่น้อง ดูด้วย ค่อยๆ ค่อยๆ ลงนะครับ ส่วนใหญ่ก็ถ้าไปสกลก็จะลงเขาแหละครับ เขาเรียกโค้งงูปิ้งครับ ผมเข้าเขตภูพาน จะเข้าสกลแล้วครับ ใครไม่ชินทางไม่ไหลก็อย่าไปลงเร็วเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มันมีแต่โค้งครับ นี่แหละครับ โค้งงูปิ้งจริงๆ ครับ มีที่พักลงพักรถอะไรพร้อมแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง มีห้องน้ำห้องท่าดี นี่ครับ นี่ครับ นี่คือเนี่ย สกลที่เขาว่าเขาภูพาน โค้งงูปิ้งครับ นี่ก็ค่อยๆ มาค่อยไปเอาพ่อพี่น้องเลย ไม่ต้องรีบแล้วครับ ปิ้งสมชื่อจริงๆ ครับ งูปิ้งเขา ทางงูปิ้ง เมื่อกี้อ่านป้ายดู อากาศตอนนี้ก็อึมครึมแกเอ้ย ให้เมียจับกล้องให้เนี่ย แล้วพ่อแม่พี่น้อง เขาภูพานก็จะเป็นลักษณะนี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ใครยังไม่เคยมาเนี่ย ก็ต้องเพิ่มความระมัดระวังนะครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยิ่งจะเข้าหน้าฝนนี่ก็ยิ่งจะเป็นพิเศษครับ ความระมัดระวัง ไม่ต้องรีบเด้อพ่อแม่พี่น้อง ไม่ต้องรีบ ห้ามรีบเลยเด้อ นี่ครับ ค่อยไปค่อยมาเอา โอเค นี่แหละ เผื่อใครยังไม่เคยสัญจรมาทางนี้ครับ ดูไว้เด้อ ดูไว้ครับ เพื่อจะได้ความรู้ครับ ก็ทางคดเคี้ยวนี่แหละครับ ทางงูปิ้งว่าเถอะ โอ้ บรรยากาศอย่างดีเลยครับ แถวนี้ ตอนนี้ก็ประมาณ 16 นาฬิกาแล้วครับ ตอนนี้ 16 นาฬิกาแล้วตอนนี้ เหลืองานที่สุดท้ายครับ อยู่สกล มันก็จะเป็นนี่แหละครับ แต่ผมบอก ถ้าใครเมารถอย่างอีพ่ออีแม่เอ้ย หายาหาอะไร หาถุงยงถุงยางไว้หน้ารถเด้อพ่อแม่พี่น้อง โค้งหลายจริงๆ ครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แต่คนพื้นที่เขาขับชินแล้วแหละ ดูอะ อ๋อ จะกี่โค้งไหม พ่ออีแม่เอ้ย ดูอะ ดูบรรยากาศไปเรื่อยครับพ่อแม่พี่น้อง ตอนนี้ก็ 4 โมงเย็นแล้วครับ 16 นาฬิกาแล้วตอนนี้ ผมก็ค่อยๆ ไปเอาแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พอทางไหนพอหลบได้ก็หลบให้รถคันเล็กเขาแซงครับ เองมันรถหกล้อไง เองก็ต้องเห็นใจรถกระบะเขามั่ง ค่อยๆ ไปค่อยมาเอา แต่ว่าให้เขาแซงได้ก็ให้เขาแซงไป ปล่อยเขาแซงไป นะครับ เขาก็กำลังขยายทงขยายทางครับ อยู่ข้างบนนู่น ข้างบนจะเป็นสี่เลนหมดแล้วครับ แต่อันนี้ผมถ่ายดูโค้งงูปิ้งเฉยๆ ครับ ข้างบนนี่เป็นสี่เลนเกือบหมดแล้ว เขาก็กำลังทำถนนขยายหลายทางก็ดีแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง ดีแต่การสัญจรของเราเนี่ยแหละครับพ่อแม่พี่น้อง ถ้าใครไม่เคยขับรถผ่านมาทางนี้ก็ดูไว้ด้วยครับ แล้วก็อย่าไปประมาทเด้อพ่อแม่พี่น้อง ลักษณะก็จะเป็นอย่างที่เห็นแหละครับพ่อแม่พี่น้อง เองไม่ต้องรีบนะครับ นั่นแหละ โอเคครับพ่อแม่พี่น้อง ใครกำลังเดินทางก็เดินทางด้วยความปลอดภัยทั้งไปและกลับเด้อ ช่วงนี้หน้าฝนก็เพิ่มความระมัดระวังสักนิดในการใช้รถใช้ถนน ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยครับ ร่มยาห้ามลืมเด็ดขาดเลย สวัสดีครับ จากผมสายชลคนโก้เหมือนเดิม